สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวบ้านจองคิวลงนะหน้าทองวันที่สิบเจ็ดมกราคมทีมข่าวเดินทางไปที่วัดสาลารีพบบรรดาลูกศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือศรัทธาเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อนบทั้งในจังหวัดนนทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาที่วัดเพื่อจองคิวให้หลวงพ่อนบทำพิธีลงนะหน้าทองให้กันเป็นจำนวนมากทีมข่าวได้พูดคุยกับนายวิสารคุณชื่นอายุสามสิบเจ็ดปีอาชีพรับทำเฟอร์นิเจอร์ย่านบางโพซึ่งเป็นลูกศิษย์กล่าวว่าช่วงที่โควิดระบาดไม่มีคนมาสั่งทำเฟอร์นิเจอร์เลยรายได้ไม่มีเข้ามาจึงตัดสินใจเดินทางมาให้หลวงพ่อลงอักขระที่หน้าหลังจากนั้นไม่ถึงสองชั่วโมงก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสั่งให้ทำเฟอร์นิเจอร์จนกระทั่งปัจจุบันมีลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องแต่พอทราบข่าวว่าหลวงพ่อมีการทำพิธีลงนะหน้าทองจึงเดินทางมาให้หลวงพ่อช่วยทำพิธีให้เรื่องนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคนซึ่งตนเมื่อทำพิธีไปแล้วชีวิตดีขึ้นจึงเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากด้านนางสาวนฤมลผู้เอี่ยมอายุสามสิบสี่ปีลูกศิษย์อีกคนให้ข้อมูลว่าหลังจากประสบปัญหาเรื่องการค้าขายในช่วงสถานการณ์โควิดเลยมาขอให้หลวงพ่อลงอักขระที่มือและใบหน้าระหว่างทำพิธีหลวงพ่อบอกว่าต่อไปนี้ชีวิตเราจะดีขึ้นจะได้ออกรถใหม่ซึ่งตนยังมองไม่เห็นช่องทางเลยแต่หลังทำพิธีกลับไปปรากฏว่ามีลูกค้าสั่งซื้อของเพิ่มเป็นจำนวนมากและสามารถออกรถใหม่ได้ตนจึงศรัทธาหลวงพ่อมากพระครูสมุนพดลปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดสาลารีกล่าวว่าการเขียนยันต์ต่างๆเพื่อเป็นการเตือนสติทุกคนให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมและรักษาศีลห้าในส่วนของการเขียนยันต์ต่างๆและการลงนะหน้าทองนั้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจการเจิมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลวการเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือและการลงนะหน้าทองแบบเต็มใบหน้าก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลหนุนดวงชะตาด้านเมตตามหาเสน่ห์เสริมบารมีและเพิ่มโชคลาภทำให้ชีวิตของผู้ที่ได้ถูกลงนะหน้าทองเจริญรุ่งเรืองซึ่งการทำพิธีนั้นไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทองที่ลงใบหน้าก็ให้เตรียมมากันเองหลวงพ่อแค่ลงยันอักขระให้เท่านั้นส่วนเรื่องทองที่ทาทั่วใบหน้าเปรียบเหมือนการลงขมิ้นของพระบวชใหม่เพื่อให้ดูใบหน้าผ่องใสมีราศีดีขึ้นก็เท่านั้นเองไม่ได้เป็นการโอ้อวดหรือแอบอุตริแต่อย่างใดการทำพิธีก็จะทำให้แค่วันละประมาณสองคนเพราะต้องให้เวลากับคนอื่นที่เขารอแต่ไม่ได้ลงนะหน้าทองซึ่งตอนนี้มีลูกศิษย์แห่มาให้ทำพิธีกันเป็นจำนวนมากวันธรรมดาก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนถ้าเป็นวันหยุดก็จะมีมากกว่าสามร้อยคนทั้งนี้ผู้ที่ต้องการมาลงนะหน้าทองแบบทั่วทั้งใบหน้าจะต้องทำการจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ